กอ้วนมันจะเข้าจออีกไหม มันจะเข้าจออีกแล้ว bye bye ก่อนอ้วนลูก
เออ
จำกัดความนะลูก
โอ้
สาวแปดคน
โอ้โหขอแค่8 คนนะคะ
โอ้
สาว
แล้วมันมีทุกต้นเลยเนาะ มีหนวดทุกต้นเลยเนาะ
หนวดฤาษี
อืม
เอาแหววหันหลังกลับมากับเจมี่สองคนเจมี่หันมา โอ้ยได้มาเยี่ยมชม
อ้าว
เจมี่เขา
เห็นแล้วเนี่ยโตโต้เห็นแล้ว
ครับ
อ้วนหันไปถ่ายกับลุงเขา
อ๋อ
เพาะลุงสิลูก
ครับ
อ้าวมา
พ่อคำคูณกับหลานอ้วนน่ารักของ
อ้าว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 
โอ้ยทีวีถ่ายใหญ่เลย ได้มีเจอคนน่ารักนั้นนะ
<laughs>
เจอคนสวยที่สุดเลย
นะคะจะเอา8 คนแต่มันอายอ่ะ
แล้วไอ้ต้นพะยูงต้นอะไรต้นอะไรล่ะ
ขอ8 คนแต่อาย
ต้นโอ๊คค่ะ
ต้นอ๋อต้นโอ๊กเหรอ
ไอเนี้ยเป็นหนวดฤาษี
หมด
อ๋อ
สวยงาม
เอ๊ะทำไมป่านี้มันมีหนวดฤาษีหมดล่ะ
สับปะรด
นะคะ
หนวดฤาษีตระกูลสับปะรดเหรอ
เร็วๆเกษตรมาบรรยาย
อ๋อนึกว่าตระกูลไอ้พาราสิต
เกษตรสาวมาบรรยายก่อนคืออะไร
เป็นบอมมิเลีย เป็นบอมมิเลีย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
สับปะรด
มันต้อง
เหรอสับปะรดมาขึ้นต้นไม้เหรอ
เป็นได้มันเป็นสับปะรด
มันต้องเป็นอากาศแบบนี้ด้วยมันจึงจะขึ้นหรือไหม
บ้านเราก็มีค่ะบ้าน
เหรอ
ต้นโอ๊กนะแต่ถามว่าต้นอะไรคือต้นโอ๊กนะ
อ๋อ
สวยงามมาก
ไอ้ต้นเหล่านี้เป็นต้นโอ๊กนะเป็นต้นโอ๊กแล้วก็
สวยงามมาก
มีพืชตระกูลสับปะรดเขาว่าอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ละ
สวยงามมากนะคะ ทุกท่านเอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยท่านนะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะดูซิความจริงท่านชื่ออะไรต้นนี้มีอยู่ใช่ไหมลูก
ครับต้นโอ๊กฮะ
เออ
เราต้องดูป้ายนะคะ
โอ๊ก
เพื่อข้อมูลที่แท้จริงนี่คือป้ายนะคะ
เราบอกว่าอันนี้มันผ่านมาหลาย คือมันผ่านทั้งเฮอริเคนไฟ
ไป
แห้งแล้งสงคราม
โอ้ ท่านท่านสู้ได้
ทุกอย่าง เป็นแบบหลายทศวรรษฮะ
โอ้
ต้นเนี้ย
เออ
โอ้โห เก่งยอดเยี่ยมเลยค่ะ
มันนักสู้
ยินดีกับนักสู้นะคะ
ก็
คลิปนี้ขอจบแค่นี้กับนักสู้นะคะ
ต้นที่ล้มไม่เป็นไร
ไม่เป็น
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ใครจะปีน
ครับ
ครับ
ต้นโอ๊กต้นใหญ่
นี่คือต้นอะไรเนี่ยต้น
โอ๊กหมดเลยค่ะ โอ๊กหมดเลย
ไหน นี่ไงต้นโอ๊กนี่เขาเขียนไว้ มันต่อ
เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
Let's go แล้วใช่ไหมโอเค
ไปก่อนก็ได้ฮะ
ถ่ายรูปแล้วป้าลงแล้วได้8 นาที
Five.
จ้า
อ้าว
There's four ladies and
สวยงามมาก
น้าเต๋อ
หืม
จะไปห้องน้ำก็ไป
ยังไม่ไป
อ่า
ยังไม่ไปยังเช้าอยู่
อ่
And then I think from there probably gonna
ถ้าบ้านเรานะ
probably rent a van or something over there
ฤาษีโดนถอนหนวด มาอยู่จตุจักร
and drive up
จตุจักรฤาษีย้ายไป อยู่จตุจักร
Philly and then up to New York, I think.
โอ้
Well, there's gonna be eight of us. So
สวยงามแบบเขา
rent
อนุรักษ์ไว้เนาะ
a big van, like a
เขาห้ามขึ้นต้น
passenger van. So I don't know if you
เขาห้ามปีนป่ายต้นไม้พวกนี้นะครับเขาห้ามปีน ได้พาท่านมาชมนะครับ มาชมป่าไม้สวยงามนะครับสวยงาม เพราะว่านี่คือต้นโอ๊กแล้วที่ต้นไอ้ที่ข้างบนเนี่ยคือต้นที่บ้านเราเขาเรียกว่าหนวดฤาษีมีทุกต้นนะครับ มีทุกต้น มีทุกต้น
อ้าวพ่อเดี๋ยวต้องไปเข้ากล้องก่อน
อ่า
ฮัลโหลอยู่นี่นะคะ
อ่า
บ้านตรงข้ามอีกแล้ว
อ่า
มาดูหนวดฤาษีภาพนะ
อ่า
สัมผัสหนวดฤาษีนิดนึง
เอาไปจับก็
นี่ดม
เขาห้ามเด็ดนะ
ไม่เด็ด เราไม่เด็ดค่ะเราแค่ประคองนิดหน่อย
เขาห้ามปีนนะ ครับ นี่ก็เป็นต้น
เราไม่เด็ดนะคะ เราประคองนิดหน่อย
นี่หนวดฤาษี ถ้าเป็นบ้านเราก็คง
ย้อนแสงนะสิลูกพ่อทำท่าจะเหมือนย้อนแสงเลยนะเนี่ย
ถ้าเป็นบ้านเราก็คง เก็บไปหมดแล้ว
เนี่ยย้อนแสง
เก็บไปหมดแล้ว
พ่อไปฝั่งโน้นนิดนึงฮะดูหน้าสว่างสว่างหน่อย นี่ นี่ ท่านหญิงท่านอยากจะดูหน้าสว่างนะคะ
นะครับ เห็นไหมเนี่ย คุณชวลาแม่กระต้อยเนี่ย ที่อยู่เขาอยู่กับต้นไม้เขาก็เลยดูสวยกว่าต้นไม้นะ
นั่นแน่ ไม่ได้ต้องยอมรับว่าท่านสวยกว่า
<laughs> สวยสวยกว่าต้นไม้ นะครับ เพราะต้นไม้มันไม่มีเอวองค์แต่แม่ชวลาคุณชวลาแม่กระต้อยก็มีส่วนโค้งส่วนเว้าด้วย เพราะนั้นก็เลยสวยกว่าต้นไม้
สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค นะครับ คร
สวัสัดีค่ะ
บเห็นไหมว่า
ขอบคุณพระค
สุภาพขนาดไหุน
ณ
เดี๋ยวจะให้เป็นเทพีต้นโอ๊กอยู่แล้วล่ะ
โอ๊กโอ๊กน่ารักมากค่ะ
<laughs> ไป เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับไปชมเมือง
ไปต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อแล้ว
ไปชม ไปชม สถาน ที่โคลัมบัส ที่โคลัมบัสมาค้นพบอเมริกานะครับ เราก็จะไป เที่ยวสถานที่โคลัมบัสค้นพบอเมริกากันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็มาดูต้นไม้ก่อน ต้นไม้ ป่าเนี้ย มันผ่านพ้นมานานนะครับ มันผ่านสงครามผ่านลมผ่านพายุ ผ่านไฟ
Yeah, we're heading to St.
เจ มี่
Augustine now.
smile พี่ smile
ผ่านไฟ
โอเค
ผ่านสงคราม แล้วก็
ข่าวผ่านมา พอดี
They're probably gonna take the car.
โอ้
นักข่าวผ่านมาพอดี
Hello? Yeah.
โอเค
Anyway, are you home or the studio?
อ่า
Oh. Yeah, so we're gonna do that.
มันผ่านอะไรอะไรมามากมาย
ว่าจะไปเจียกูแถ
นะครับ ผ่านอะไรต่ออะไรมามากมาย
พอแค่นี้พอ
เราไม่ถ่ายอยู่แล้ว
พอลง
เราไม่ลงอะไร
อ๋อไม่ลงใช่ไหม
เราไม่ลง ลงไหมที่มี่เขายังไม่ลงไป
ไป
เนี่ยหนวดฤาษีหล่น หนวดฤาษีหล่นมาเนี่ย ดูไหมเนี่ย
ลมบ๊ายบาย
มันผ่านเหตุการณ์มามากมายมันก็ยังอยู่ได้
Very good. ต้อง
สุดยอด สุดยอด
เขามีเทวดาอยู่ ต้องคุยกับเขาบุญมาฝากเขาด้วย
ก็มาดูเหมือนกันบอกว่า
มาดู
I told you that maybe we'll fly into
Very nice จิม
ต่อไป
จิมมี่ very nice very nice
ต่อไปก็จะพาไปพบจะพาไปพิพิธภัณฑ์
And then we'll go to Philly, and then from Philly to New York.
เอ๊ะเขาเรียกว่า museum ป่ะ
New York to Niagara Falls.
ไม่รู้สิพ่อไม่ได้เข้าไลฟ์สดแล้วพ่อถ่ายคลิปธรรมดา
ถ่ายคลิปธรรมดา
ไลฟ์สดกับคลิปธรรมดามันยาก
คลิปธรรมดา
We go there, we're going to take us around Philly and all that, and then
ก็เดี๋ยวจะพาไป
แกโทรคุยกับหลานแกพอเราไปถึงฟิลาเดลเฟียแล้ว หลานแกจะมาช่วยขับรถ เพราะว่า
อ๋อ
เขาจะชำนาญทาง
อ๋ออ๋อ
ไปในเอกราชไง
อ๋อ
อ๋อได้เลยจ้ะ
ได้เลยได้เลย
ตอนพวกไอ้ไล่มาก็หลานแกช่วยขับ คือเขาจะชำนาญทางทางโน้นไง
อ๋อ ตอนนี้จะเดินทางกลับแล้วนะครับ จะไป เอ๊ะเขาเรียกว่า museum เหรอ
เซนต์ออกัสติน
อ๋อ
มีเป็น museum ป่ะ
อ๋อแม่
ไม่ค่ะเป็นเมืองเลยค่ะ
อ๋อ เป็นเมือง อ๋อ ไปที่เมือง
พ่อแม่ยังไลฟ์สดไม่ได้เพราะแม่ไม่มีซิม
เซนต์ออกัสติน
There is a tell them
Ah.
เดี๋ยวมีซิมก็ไลฟ์สด
that try that car that's going to take us around. We have to get a ticket.
อ่า
เราจะไปเมืองที่เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาค่ะ
อ๋อครับ
เขา
นี่
ชื่อเซนต์ออกัสติน
ครับ
ใช่ เพราะเรามาทางฟลอริดานี่เราจะเข้าฝั่งเดียวกันกับใครคือแหวว
เราไปดูเมือง
เซนต์ออกัสตินไง
เซนต์ออกัสตินเออ
โคลัมบัสขึ้นเรือ
Thank you.
ครับ โอเค ลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อไปยังเมือง
เซนต์ออกัสติน
เมืองที่
เมืองแรก
เป็นเมืองแรกของอเมริกาเลย ที่โคลัมบัสได้มาค้นพบไอ้ยโคลัมบัสเนาะ
ค่ะ
โคลัมบัสมาค้นพบนะครับ แล้วมาขึ้นฝั่งที่ฟลอริดา
เราก็ขึ้นฝั่งฟลอริดา
นะครับ